สวัสดีครับพบกับรายการเรา Channel New Game Minecraft นะครับวันนี้เป็นครับเซิร์ฟ <laughs> ลืมอะไรลืมอีกแล้ว Cosmic ครับผมในส่วนของ Faction นะครับวันนี้ครับเราได้ทำการกลับมาเล่นแล้วครับผม เนี่ยครับเราจะมาทำการเนี่ยครับ รอบารอกิวนี้กันนะครับ อะไรชื่ออะไรเนี่ยอ๋อ1 2 3 4ฟึบ ไม่ใช่ครับผิดอันนะอันนี้ฮะ PUREE นี่ครับผมซึ่งมันเป็น 25 คูณ 25 ใช่ไหมครับ แล้วคุณนะโอเคมาแล้วครับผมขออภัยเมื่อกี้จริงๆนะเมื่อกี้บอก 25 คูณ 25 บ้านป้านี่ครับมันคือ5 มันคือ5 คูณ 5ครับผม5 5 25ครับผมซึ่งเราจะมาเจาะข้างๆกันนะฮะ ซึ่งมันเราก็อยากจะหากิวเขาพี่เกเอ้ยไม่ใช่พี่เกเขากิวของฝรั่งคนนี้นะฮะ ก็จะเจาะให้ลึกเลยนะ โอ้โหข้างใน โอเคสำรวจก่อน ไม่น่ามีอะไรฮะเจาะตรงนี้เลยดีกว่า เจาะลึกๆนะตอนนี้ครับกิวก็เพิ่งเริ่มต้นใหม่นะจริงๆนะ นี่ครับเริ่มต้นใหม่จริงๆครับนี่ครับของเริ่มต้นของผมนะ ไม่เยอะใช่ไหมครับ เริ่มต้นใหม่ครับ สำหรับลูกกิวนี่ผมก็ไม่รู้ว่าตอนนี้จะ รับเพิ่มดีไหม ก็ต้องพิจารณาดูนะฮะถ้าใครอยากเข้าก็ต้องพิจารณาแล้ว ผมก็อยากเข้ากิวพี่เกเขานะแต่พี่เกเขาไม่ได้สร้างกิวไว้นะผมสร้างก่อนแล้ว ผมเป็นผู้ใจร้อนนะผมรีบสร้างก่อน โอเค ซึ่งกิวผมมีแล้วไม่ต้องกลัวนะ แต่ที่จริงที่ขาดไปนั่นก็คือตังค์ไม่ค่อยมีนะดูตังค์ผมนี่ครับ 20,000 นะ20,000 กว่าเองฮะ มันจะซื้ออะไรได้นะ obsidian ก็ประมาณ20 กว่ากอง เจาะให้ลึกเลยนะโอเคเจาะลึกแล้วนะ ซึ่งตอนนี้เรามาสู่ชั้นล่างแล้ว แต่ มีคนเคยมายิงแล้วเหรอ เข้าดูครับ แป้มนี่ไง โอ้อะไรเนี่ยโดนบุกแล้วอ่ะ คลิปนี้โดนบุกแล้วนะมาเสียเที่ยวเลย โอ้ my god ของบานของดีใครก็ชอบ นี่กิวใหญ่เนี่ย นี่วางตามสัญชาตญาณล้วนๆเลยเนี่ยแล้วเจอด้วยเย็ดโจ้ ตอนนี้เราก็อยู่ท่ามกลางใจกลางกิวเขาแล้วนะซึ่งรู้สึกเขาจะป้องกันส่วนนี้เป็นพิเศษเนี่ย เดี๋ยวขายอะไรกันเนี่ย ไม่มีอะไรดีเลยอ่ะน่าซื้อนะแต่ผมมีแบบของดีกว่านี้นะครับ ที่จริงผมได้ชิวท็อกแล้วแต่ ดันทำพังไปแล้วนะ เซ็ง ไม่ได้ทำพังดิเวลาขายตรงนี้นะมันจะมีพวกเวลาบอกอยู่ว่า1วันนะซึ่งผมไม่ได้เอา ภายเวลา1วันนะเลยไปหวันนะ ซึ่งปืนใหญ่นี้ก็ใครทำไม่รู้นะ โอเคทิ้งนี่ก่อน เอาได้แล้วโอเค ไหนๆมาแล้วนะขอ โอเควางได้เดี๋ยวผมก็ไปดูของสักนิดหนึ่งนะฮะ ไหนๆมาแล้วอย่าเสียเที่ยวเลยนะ ได้บล็อกกลับบ้านก็ยังดีนะ เหยียบได้ไหมจำไม่ได้ด้วย ทิ้งอะไรเดีย สายแล้วกัน นี่แล้วก็หินดำดี ถังน้ำนะจำเป็นมากตอนนี้เราขาดถังน้ำนะ ของบ้านเราแล้วก็ทิ้งนี่ไป เชดเอานี่เก็บไว้ ขวานโง่ๆใกล้พังแล้ว โยนทิ้งไปเอาเป็นบล็อกมา เอานี่โยนทิ้งไปเอานี่มา เอานี่โยนทิ้งไปเอานี่มา โอเคกลับบ้านดีกว่านะผม โอเคนะครับตอนนี้ครับเราก็อยู่กับข้างบ้านยิวผมนะผม ดูนะนี่กำแพงนะ1 2 3 4 5ชั้น5มาแต่ตรงสลับ5ตรงนี้นี่ตรงนี้โอ6 7แล้วก็8นี้ไม่น่าผมไม่รู้จะนับดีไหมฮะเพราะว่ามันจะมีลาวาแล้วก็น้ำเอ้ยลาวาแล้วหินอยู่นะซึ่งผมขอไม่นับแล้วกันนะยังเป็น8 8แล้ว9 10 11อะไรไปครับผมทั้งหมด10กว่าชั้นนะฮะซึ่งแปลว่าผม10กว่าชั้นไม่รู้ว่ามันจะป้องกันอยู่ไหมฮะเอเฮดแบบ ไม่มีใครขาย TNT เลยครับผม มาดูสภาพอย่างใกล้เคียงนะ โอ้โห บ้านมันก็ดูแบบยิ่งใหญ่นะแต่พื้นที่มันนี่สุดยอดมากนะโปรเทคนี่ก็น้อยๆนะ เนี่ยก็บ้านผมที่อยู่ในนี้ ซึ่งผมกำลังทำอยู่นะสูงสุดผมว่าจะทำถึงนู่นแต่ obsidian ยังไม่มีเลยนะ เสียดายมาก obsidian นี่แบบมันต้องใช้เงินในการซื้อกองละ900ใช่ปะ950อ่ะผมไม่ค่อยแน่ใจนะต้องถึงล่างก่อนแล้วค่อยกดเข้าไปดูข้างในนะเลย ปึ๊บ เอาเว้นว่างหาพี่ หายใจไม่ออก โอเครอสักครู่นึงครับ โอเคครับนี่ครับก็เป็นสภาพของกิวนูบๆของผมนะถามว่านี่ประตูจะไป Nether นะเพื่อไปตักลาวามาโดยเฉพาะ และนี่ครับผมก็เป็นพวกเก็บของไว้ในนี้นะด้านบนที่เปิดได้อยู่แล้วนะผม เก็บของไปแป๊บหนึ่งแล้วก็ยัดใส่ในกล่องด้านล่างฮะ พวกนี้ผมก็เพิ่งเก็บไปเมื่อกี้เองครับผม เก็บหน่อย โอเคครับตอนนี้เราได้มา spawn ครับผมซึ่งผมลืมคำสั่งหนึ่งนะที่เคยแบบไม่เคยสอนมาก่อนนะทับ M นะ ทับ M แล้วก็ เอาเหล็กอีกตามที่ชื่อคนนะถามว่าทับ M เพื่ออะไรนะเป็นการกระซิบนะ กระซิบสามารถกระซิบตัวเองได้ด้วยนะได้ป่ะ สามารถกระซิบตัวเองได้นะครับ Hi หวัดดีหวัดดี <laughs> คุยกับตัวเองไม่วุ่นหลอน คำสั่งนี้ครับสามารถพิมพ์ภาษาไทยได้นะ บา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 เข้าไปนะ เนี่ยแต่ถ้าเราไปพิมพ์แบบเฉยๆอย่างนี้นะเซิร์ฟเวอร์เขาไม่ให้พิมพ์ภาษาไทยแล้วนะผมก็เพิ่งรู้นะ ปกติไม่ได้พิมพ์ไทยนะเพราะจะพิมพ์เอ้ยไอ้นี่ไม่ชื่อแปลกๆทำไมมีคำว่าล็อก ชื่อมีคำว่าล็อกมาดูเหมือนผมตลอดนะชื่อของผมมันแปลกๆอยู่นะ ซึ่งอย่างต่อไปที่ผมจะมาบอกก็คือมีการอัปเดตใหม่นะสำหรับ faction ก็เนี่ยจะเป็นการเล่นแร่แปรธาตุนะ ซึ่ง ข้อมูลนี้นี่ผมเพิ่งไปดูฝรั่งแปลมานะ เนี่ย โอ้โหจ่าย EXP ด้วยนะ ก็คือการนี่ฮะเอาไอ้เจ้า เขาเรียกอะไรอะ ที่บวกหรืออะไรเนี่ยผมก็ลืมแล้วว่ามันเรียกว่าอะไรแม่งโคตรหลอน ก็เรียกเป็นน้ำแมวนะเจ้าดำแมวเนี่ยที่มันมีเปอร์เซ็นต์ของการบวกหนังสือใช่ไหมครับ ซึ่ง ถ้าเกิดเราใช้กับสิ่งนี้แล้วนะ เหมือนเอาสองอันมารวมกันนะฮะก็จะได้เป็นอีกอันหนึ่งมานะแล้วก็ค่าใช้จ่ายก็เป็น400นะผมก็ไม่รู้ว่าจะใช้ไปทำเพื่ออะไรนะแต่เท่าที่ดูสังเกตนะเห็นไหมครับ มันจะมีเขียนแบบคูณนู่นคูณนี่เหมือนแบบว่าถ้ามันมีโอกาสคูณ2อะไรงั้นใช่ไหมครับหรือก็มีโอกาสคูณ1ก็คือไม่ติดนั่นเองเฮ้ยนายโยนอะไรอ่ะ เอา ผมแหลกนะโอเคโยนให้เขาไปนะ ถ้าเสียหัวไปนะเจ็บคอ ตอนนี้เจ็บคอนะเสียงมันแปลกนะ ก็ฝรั่งเขาก็โยนนู่นนี่นี่นั่นมาคนไทยหรือเปล่า คนไทยเปล่า พิมพ์เขาทักทายเขานะ STO อะไรอ่ะ เอาใช่ชื่อนี้ปะเนี่ยเออนี่ไง Hi Hi โอเค Hi ก็ไปละคือการกระซิบนะสามารถพิมพ์ไทยได้นี่คือข้อดีมันนะอย่างต่อไปครับผมที่ผมเอาชุดนี้มาถามว่าทำมาทำอะไรนะเราสามารถเอาชุดที่ตีบวกหรือ enchant มีอยู่แล้วนะสามารถมา enchant เอ้ยไม่ใช่ enchant สามารถมาแยกได้นะ แต่เวลาแยกนี่ต้องหายทั้งอันนะแต่จะได้ EXP กลับมานะ โอเคครับเมื่อกี้มีปัญหาที่ไหนขออภัยจริงครับปกติที่ใช้อันนี้นะครับก็จะใช้เกี่ยวกับของพวกใกล้พังแล้วหรือของที่แบบมันไม่จำเป็นเช่นชุดพวกนี้นะ สมมุติว่าผมไม่ต้องการมันนะแล้วมันมีเต็มบ้านเต็มเมืองครับเราก็สามารถแยกอย่างที่เห็นนะ ซึ่งถ้าต้องการใช้ก็เอาออกได้ สามารถใช้กับอาวุธได้นะ โอเค เอาเฮ้ยหายโอเคครับมาแล้ว อย่างต่อไปครับผมก็คือตรงนี้นะ ซึ่งผมไม่ได้บอกในเมื่อนานที่แล้วว่าโอ้โหคลิปตั้งแต่สมัยไหนอะ ตรงนี้ครับก็จะเป็นที่ขายยศนะซึ่งยศแม่งโอ้โหกี่ล้านเนี่ย หลายพันล้านอะ ขายอะไรขนาดนี้นะ เรื่องกระเป๋านี้มันก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะ อธิบายหมดแล้วดูนะมันแหลกความแหลกของส่วนบุคคลนะ โวยเว้นเฉยเลยแล้วคนก็กระโจนเข้าไปนะผมมีของผมไม่อยากลง ดูนะเขาก็ไล่ฆ่าไล่กระตือกันหมดเลยครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเนี้ยผม เนื่องจากว่าตอนนี้นะเราไม่เจอบ้านให้บุกนะ เนื่องจากว่าเป็น world ที่แบบเพิ่งรีได้ไม่นานมาก แล้วมันยังไม่มีคนสร้างบ้านเลยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ